มันเล่นเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่ปลาดุกเหมือนปลาสวาย อันนี้ปลาดุก
เวลาเสือเวลาอะไรที่อื่นมาช้างมันจะมาตรงนี้
เฮ้ย
ระวังทับโต๊ะ
ตรงนี้สัญญาณเยอะมากพ่อสิ
เขาก็มีสัญญาณ Wi-Fi ก็มี ไม่ได้มานานแล้ว อันนี้น้ำนะน้องเนี่ยมันจะมาตรงนี้นะน้องเนี่ยน้ำไม่ได้ฝั่งโน้นนะ แม่ถ่ายบรรยากาศได้ยินเสียงนะ เดี๋ยวพ่อจะบรรยายนะ
ได้ยิน
สวัสดีครับทุกคน นี่พวกเราครอบครัววันนี้ครอบครัวผมมาเที่ยวที่เขาใหญ่นี่เราเป็นจุดเช็คอินก่อนที่จะลงด่าน นครราชสีมาโคราชนะครับ เราวิ่งมาเนี่ย50 กิโลนะที่เรามาเนี่ย54และ54จุดเนี้ยหมายถึงจากนครนายกมาถึงนี่54กิโล ตามหลักกิโล นี่เราก็จะลงแล้วนะครับนี่ทุกคนให้ดูนะ เราไม่ได้มาที่นี่ประมาณสัก 7-8 ปีแล้วผมกับแฟนไม่ได้มาจนลูกโต ก็จะได้ยินเสียงสัตว์ป่า อันนี้เป็น คือเราจะบันทึกไว้แล้วก็ผมจะไปลงในช่อง YouTube ให้ทุกคนได้ติดตามนะครับ ช่วงนี้ตอนนี้อากาศหนาวมาก คือกำลังดีเลยกำลังสบายเลย ทุกคนเขาลงไปแล้วเหลือแค่เรานะฮะ เราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนี่เป็นจุดเช็คอินนะครับทุกคน ผมไม่แน่ใจว่าตรงนั้นน่ะแต่ก็คงไม่ได้ให้กางเต็นท์หรอกว่ามันอยู่ข้างบน นะฮะโอเคนี่ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างมันจะมีจุดเช็คอินอีกไหม ไม่มีเนาะ
จุดชมวิวไง
นี่เป็นจุดสุดท้ายแล้ว
ไม่มีจุดกางเต็นท์กับจุดชมวิว
ร้านอาหาร กางเต็นท์นี่ทุกคนดูนะครับ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีจริง
เออเหลือเราคันเดียว
ๆแล้วก็อากาศเย็นโอเคทุกคนครับว่า เราก็มาพักเช็คอินแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเรา จะลงกันนะฮะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างก็จะกลับบ้านคือพวกผมเนี่ยมาจากกรุงเทพ แล้วก็เราวิ่งเส้นนครนายกขึ้น ปราจีนบุรีนะครับขึ้นผาเขาใหญ่ ดงพญาเย็นมาแล้วก็ ตอนนี้เราจะลงด่านที่ นครราชสีมาแล้วก็กลับร้อยเอ็ดกันไปทุกคนไปลูกไป โอเคแล้วเจอกันครับเดี๋ยวไปเจอกันวิดีโอหน้าเดี๋ยวจะกลับนะ บรรยากาศดีมากทุกคนที่บอกว่าบรรยากาศดีจริงๆคือตอนนี้อย่างผมบอกว่ามันเย็นเลยนะ แต่คิดว่าน่าจะเหมาะกับการกางเต็นท์ครับช่วงนี้ น่าจะเหมาะกับการกางเต็นท์มากทุกคนลองหาโอกาสมานะช่วงนี้ ถ้ากางเต็นท์ผมว่าหนาวเลยแหละนะครับแล้วก็ได้เลยสวย นี่คือ สถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเป็นมรดกโลกนะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เขาใหญ่ National Park Thailand นะฮะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นี่เป็นมรดกโลกอีกที่หนึ่งนะ ที่ สวยงามมากครับสวยงาม ก็ ส่วนใครจะมาเจอได้เจอสัตว์เจออะไรก็อันนี้แล้วแต่จังหวะนะฮะ ผมก็มาบ่อยแต่ก่อนก็ไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ นี่คือรายการท่องเที่ยวนะครับ ทริปนี้ เราเดินทางทั้งหมด เราเดินทางแต่วันไหนอ่ะ วันอาทิตย์ใช่ไหมอาทิตย์จันทร์อังคาร3 วัน นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับที่จังหวัดร้อยเอ็ดกัน นี่ อีก126 กิโลเราขึ้นโคราช นี่อยากจะให้ นี่นะ คือโคราชเนี่ย126 กิโลแล้วก็ปากช่อง42ที่เป็นกิโลเมตรที่38ทีนี้ฝั่งเนี้ยถ้าไปปราจีนมัน53ก็แสดงว่าเราเนี่ย จากนู่นมาถึงนี่ก็คือ53 กิโลนะครับ53 กิโลเราเดินทางด้วย ยาริสนะฮะโตโยต้ายาริส คันนี้ของเรานะครับรถครอบครัวใช้ได้เลยนะครับ บรรยากาศดีมาก โอเคครับทุกคนไป กลับกัน
พออยู่ข้างหน้า ไม่อยากอยู่แล้ว No.
เดี๋ยวนะแป๊บ
เราจะเก็บไว้ดูแม้กระทั่งโตนะลูก
อุ้ยสวยมากเลยอันเนี้ย
ได้ยัง เราจะไม่เจอเสือไม่เจอกวางบ้างเลยนะ จุดส่องสัตว์เดี๋ยวอยู่ที่นี่จะไหม อ๋อดูสัตว์อ่ะ ดูสัตว์นี่มันจะเจอไหมล่ะ
คืนอาจจะเจอก็ได้ นี่โป่ง ทำโป่งไว้ให้สัตว์
คงไม่เจอง่ายๆเท่าไหร่นะ
กะว่าจะแบบ ดูมากินโป่งอะไรนี้ใช่ไหม
มาขนาดนี้เห็นคนมันก็ไม่มาเนาะ
แต่ช่วงแบบนี้คืออากาศกำลังดีนะช่วงเย็นๆจริงมันควรจะมานะมันก็ไม่ใช่
รู้เลยอ่ะ
เป็น รถ <laughs> นึกว่ามองเป็นควาย
มาแล้วเนี่ย แต่ส้มนี่มันยังขึ้นมาอยู่กันนี่
มองใส่ มอง มันอยู่ในหุบใช่ไหมก็เลยมืด
มันอยู่ในหก
ดีใจกับ
ข้างหลังเราเป็นมอเตอร์ไซค์นะมืดตึ๊บไปนะ
พ่อมันอีกนานไหมอะ
ใกล้จะออกแล้วลูก
ใกล้แล้วใกล้
ไม่แน่นะ
ระวังหินร่วงลูก
เออ
เป็นอะไรที่
มาเสียชีวิตเถอะนะ หินร่วง
นี่เขารอเพื่อนเขาอยู่
ก็รอ
ไม่ทับตุยเลยเหรอ
เป็นการระวังที่
อ๋อคันนี้ก็จอดรอเพื่อนเขา
เป็นการระวังที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะ
โอ้ ยตายตายตายตุยเย่แน่จังหวะนี้
มันร่วงมาเราก็ทำอะไรไม่ได้นะลูก
ไม่ต้องระวัง
เราก็ต้องยอมรับชะตากรรม
ไม่น่ากลัวจริง
พี่หอม
แย่มากน่ากลัว ยังไม่จบใช่ไหมหิน
กลัวอะไรลูก นี่เราไต่เขาลงมาจากโน่นเนาะหนูเห็นไหมโน่น เราไต่ลงมาในหุบเขาเนี่ยพี่หอม พี่หอมคิดดูนะถ้ารถขึ้นฝั่งนี้นะรถทัวร์รถบัสมีไหมมันขึ้นไหม
ขึ้น
มันขึ้นอยู่เนาะ
อืม ก็พานักท่องเที่ยวขึ้น
ก็ไปได้ปกติของมันเลย ก็มาฝั่งนี้นะพี่หอม รถบัสนะเห็นป่าไหมนะ
พ่อเขา complete แล้ว
พี่หอม
ลูกก็ complete กล่องจุ่มพ่อก็ complete เขาใหญ่
พี่หอมมืดมากพี่หอม
แล้วก็มันมีรถอยู่ข้างหน้าและข้างหลัง
มอเตอร์ไซค์เขาก็เอาเราเป็นเพื่อนนั่นแหละ เห็นไหมเขาก็ขี่ตามตูดเรา
อันนี้ไม่สวยแล้วมืดขนาดนี้ให้เขา
ที่มันมีกวางมายืนดูอ่ะจำได้ไหม
อืม โอ้ยังมีคนเยอะอยู่เลย
แม่ถ่ายบรรยากาศไว้หน่อย
เขา
อันนี้คือเขายังไม่ลงกันใช่ไหม
ก็จะพักอยู่นี่ด้วยหรือเปล่า
ลิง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 แม่ถ่ายเลย
ไหน
ลิงพวกนี้มันซนมาก
นี่ไง
ลิง
มันซนเหมือนหม่อนนั่นแหละมันมีลูกด้วยนั่นน่ะตัวจิ๋ว
อันนี้เขาใช้ชีวิต
อุ้ยลูกเกาะอยู่
อยู่กับคน
เดี๋ยวแม่ถ่ายฝั่งนี้ลิง
เต็มเลย
ฮัลโหลลูกเล็กอ่ะ
บ๊ายบายลิง
เด็ก
นี่ตัวนี้วิ่งตัดหน้ารถ
เด็กน้อย เด็กน้อย
คนอื่นก็ยังเที่ยวกันเลยอ่ะ
แต่หนูไม่กล้า
โน่นเต็มเลยนะ
อันนี้คือนักท่องเที่ยวเหรอ
เขาจะน่าจะ
คนเต็มเลย
พักที่นี่ เขาน่าจะพักที่นี่
ดูลูกน้อยมันเกาะอยู่ตรงอุ้ยน่ารัก
ก็มันเป็นจุดบริการแล้วก็เป็นที่พักด้วย
หมายถึงพักข้างบนเหรอ
แม่
เออเอาก็นี่เป็นที่พักทั้งหมดเลย
ดูลูก
อ๋อเหรอ
นี่เต็มไปหมดเลยลูกนี่
อุ้ยอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก
น่าจะปิดกระจก
แม่ถ่ายที่หล่อมากเลยล่ะ
จ๊เอ๋
ฮัลโหล ระวังมันพุ่งเข้ามานะแม่
ฮัลโหล
ฝั่งนี้เยอะมากนี่
แม่ปิดก่อน
ตัวจิ๋ว
แม่ไม่เคยเห็นเหรอมันกระโดดเข้ามา
เอา ฮัลโหล
นี่ฝั่งนี้ตัวเล็กเยอะมาก
จิ๋วเดิน
ทำอะไรกันอยู่
<laughs> ลิงป่า
ถ้ามันกระโดดเข้ามานี่ไม่รับประกันนะว่าจะ
ถอยเลยนะถอยถอยเอานี่ยังนั่งเฉยอีก
ตีไหม
ออกเลยนะตัวจิ๋วออกจากถนนเดี๋ยวนี้เลย
เอา ออกสิ
หยอกกันเนี่ยไปยัง
ออก
ยัง
<laughs>
เดี๋ยวพูดยัง
นี่ไม่ได้ไม่ออกโอ้ยยัง
เชยอยู่เลย
แบนตายนี่ไม่รู้นะ
ตัวจิ๋วไป
หน้ามึนมากเลย
มันวิ่งตามถนนมันสวยลิงสวยเนาะ
นู่นข้างบน
ฮัลโหล
มันลิงสวยอ่ะดีมาก็เลยรู้สึกมีลูกกันทุกตัวเลยอ่ะ
บางอันมันก็น่าเกลียด
มันจะมีอีก
ถึงแล้ว เราออกฝั่งไหนอ่ะ
น่าจะทางเดียว เสีย
ขวาใช่ไหม
ไม่เคยมามืดค่ำขนาดนี้
ไม่ตรวจด้วยไม่ตรวจนะ
ตรวจแล้ว
เราเอากวางใส่รถมาก็